แต่ดีนะครับไฮ่นี่ก็แบบดำง่ายนะครับ น้ำท่วมนานะครับไฮ่นี่ดำง่ายนะครับไฮ่นี่ รายวันครับรายวัน รายวันครับนี่ครับรายวันนะครับ รับเหมาครับประเภทครับรับเหมา <laughs> ติดไปแล้วติดไปแล้ว ไม่ปวดนะครับไม่ปวด <laughs> เขาแบบรับเหมานะครับลุงเพชร เขาแบบรับเหมาครับ <laughs> นั่นแหละครับผมรับเหมากับสีไว้กลัวนะครับ ครับผมกับสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแฟดออนไลน์นิสานบ้านๆนะครับมื้อนี้ก็ มือที่สองสำหรับเฮ็ดคลิปนะครับ ที่จริงก็เฮ็ดหลายมือแล้วนะครับ มาดำหน้าฝากให้นี่นะครับหลายมือแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับ หลังจากอัพคลิปไปเมื่อวานนะครับ อันผมตื่นบ่ทันนะครับ ผมตื่นบ่ทันเพราะว่า6 โมงมั้งครับ ผมตื่นวันผมก็เลยบ่ได้มาถ่ายนะครับ ผมตื่นวัน8 9 8 8 9 โมงนะครับ นี่ครับ ให้นี่ก็เกือบแล้วแล้วนะครับเหลือช่องให้รถไถเดินนะครับ เพราะว่ามันข้านปลาอ้อยนะครับ นี่ อันนี้อ่ะเพิ่งเอาก้าไปนะครับ ก็เลยยังไม่ดำนะครับตรงนี้ เหลือให้บนนะครับ ให้บนกับให้ สายมือนี่ครับข้างบนนะครับ ที่กำลังดำอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปเบิ้งนะครับ มื้อนี้ก็ มีแนวให้เบิ้งนำนะครับ มีแนวให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวรอเบิ้งครับว่าคือหยังนะครับ อันนี้ปลาอ้อยนะครับเพิ่งตัดเมื่อกี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ตอนนี้5:13นะครับ แดดบ่ออกปานใดนะครับ เพราะว่าเมฆบังเบิดนะครับ ฝนลิ่นๆนะครับ แต่ว่าเริ่มหายตกแล้วนะครับ
รู้เลยเพราะว่าทรงน้อย
หายิ้มเลยเห็นว่าเห็นกล้องยิ้มเลยไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากล่องด้วยเขามากล่องเขากล่อง โลเอา มันสิไงหลัง
สวัสดีครับโล
สวัสดีครับโล ครับนี่หลานหน่อยพร้อม
บาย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 กล้องกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวลองตกนะ เมืองวาโบสครับ วันติน
ช็อกโกแลต
เบิ่งครับผมพาไปเบิ่ง เอาครับเดี๋ยวผม ไปเบิ่งหลุมนะครับ ตั้งดาวตกลงมามือสอดนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ เบิ่งครับเบิ่ง นี่ครับผม อันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้เบิ่งนะครับผมถ่ายไว้อยู่นะครับ
บนดิน
อันนี้ อันรถไถตกลงไปนะครับติดตมนะครับ
เต็มโก้ไม่ถึงขึ้นมาที่ได้แปด
แมคโครเลยบอก
โก้3 4 ตัว
อันนี้บดกะ เอาอันกามาเสียบแทนเลยนะครับ เหมือนประชดนะครับ เบิ้งครับอันนี้น่าจะได้เยอะกว่ามูนะครับ นี่ครับนี่ น้ำก็หลายหลายนะครับ น้ำหลายแล้วครับเบิ้งครับ
โอ้มือลุงหอนไว้แล้ว
<laughs> น้ำหลายโพดนะครับให้นี่ อันนี้ดำแบบ รับเหมานะครับอาจจะไว้นิดนึงนะครับต้องเรียนครับขอแบบรายวันนะครับ แบบรายวันนะครับรายวัน รายวันครับ
อุ้ยไปช่วย <laughs> ทำแล้วลูกก็แล้ว
ขอแบบรับเหมานะครับลุงเพชร ขอแบบรับเหมาครับ <laughs> นั่นแหละครับผมรับเหมากับสีไว้กว่านะครับ อาจจะยังบ่ไว้ปานใดนะครับเดี๋ยวเบิ่งประเภทนะครับ
เขาบอกว่าอะไร
เพ่งครับเอาแบบรายวันครับประเภทครับ รายวันครับรายวัน รายวันครับนี่ครับรายวันนะครับ รับเหมาครับประเภทครับรับเหมา <laughs> ติดไปแล้วติดไปแล้วไม่ปวดนะครับไม่ปวด แม่มาดามบอ นี่นะครับให้นี่ใกล้แล้วแล้วนะครับ ผมดำให้ได้มัดเดียวนะครับให้นี่ เอา มาสิมาไทยเบิดแล้ว
เมื่อเรา
มาสิมาไทยเบิดแล้ว
ไปไทยทุ่ง
อันมือว่านไปแล้วครับ
ไอ้ทุ่งบ่อห้อยละ แม่ไรรถไถขึ้น
ไม่ได้อัดคิวไปครับ มันมีอารมณ์อัดเลย ติดคาโคตร มึงครับบ่มีหนามเลยนะครับ บ่มีหนามแบบอันนี้เพิ่ง ย่างไป เดี๋ยวมันสลับกล้องเอ้ยมันสลับกล้องบ่ได้นะครับ บรรยากาศยามแลงครับ ยังบ่แลงปานใดนะครับ5 โมงกว่า อันนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับ จักสิยังหรือบ่ยังนะครับ อันนี้ ผมมีหยังให้รีวิวครับ ต้นไม้พ่อผมครับ สาหัสบ่ครับ รถไถอั่น ขับเหยียบครับ ดีครับ มันยังเกิดให้อยู่นะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ผมมาเอากานะครับ เอากาไปให้เพิ่นดำนะครับ อันนี้กานะครับที่เขาตัดข้างบนนะครับนี่ นะครับ ตัดออกนะมันยาวโพดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมว่าได้แค่สี่ว่ะ คันว่าตัดกามันได้หลายอยู่นะครับ เดี๋ยว ผมสิไปจั่งใด ชิบหายละ ชิบหายแล้ว เอาไปได้สาม เอาไปได้สามนะครับ เดี๋ยวท่านเอาไปหลายเดี๋ยวกามันหักนะครับ ถ้าสามยังเอาไปยาก โอ้ย อึ๊บ อึ๊บน่า โอ้ยบ่ได้ครับ กล้องเอียง โอ้ย สาหัสแท้เนาะ แป๊บนึงครับ แป๊บนึง นี่ นี่ อึ๊บ หนักอยู่นะครับ แต่อาวานเนี่ยเกิดดีนะครับ ที่ว่าตัดไปไกลเรื่อยๆอยู่นะครับ ช่วงหน้าฝน พอป่ะครับ สามมัด
ว้าพ่ออะไรเนี่ย
<laughs>
มัด สามสิบนะ เอาไงแล้วลูกอ่ะ
เมื่อยครับ
ใช่คือ
ว่า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เลือกลุงตู่อีกหนึ่งสมัย
<laughs>
เลยเป็นยากไอ้เอาลูกเหนือคือเก่าหรอเจ้
บ่บ่รู้บ่รู้
เอาแก้วขึ้นมาเนี่ย
รู้บ่รู้
มาวัดเดี๋ยวอัดให้วัดเจ็ด
เอาขึ้นมาใหม่ไอ้พงนะ
บ่มาครับ
เพิ่งกินได้ นี่บัดก็คืองาคำนวณแต่ละคนไปแล้ว
ประเพลงจากมาครับ ประเพลงหนึ่ง
บ่
ผมว่าก็อยู่ประมาณตัวนี้
น้องเพชร
เดี๋ยวลุงเห็ดนี่เป๊ะ
เจ้าแล้ว
เอานั่ง
โอ้พอดีพ่อสามารถ พอดีเป๊ะ
ปากผ่านได้อะ
แต่ดีนะครับให้นี่กับแบบดำง่ายนะครับน้ำท่วมหน้านะครับให้นี่ดำง่ายนะครับให้นี่
ผมลูกว่าผมบ่ลงเงินว่า
ให้นี่ซ้ำนี่นะครับให้นี่ยังมีน้ำ
นี่ก็มัดกัน
เดี๋ยวเราเบิ่งให้บนนะครับให้ฝุ่นนะครับ
ยังก็สิมัดบ่
อันนี้ครับ
จ้ะ
น่าจะเกินอยู่ครับ
สู้ๆครับ แกนผด
น้ำท่วมนะ
หาก็บอกไปมันดับมัดดัก
เอาไว้แล้ว เอา
เราต้องมานั่งมันนี่บด มานั่งมันนี่
สบายครับ
นี่ ดำเลยครับดำเลย
อันดับแรกบ้านหาที่ตั้งกล้องแล้วมันก็มาทำซะกัน
คือเห็นเป็นภาพเร็วเนาะ แม่นเห็นเป็นภาพเร็วเดี๋ยวตัดไปเป็นแบบภาพเร็วนะครับผม มาครับผมมาเบิ่งนะครับสีเหลียวพ่อไผ่นะครับ นี่ครับ อุ้ย เอา ครับดำบางเดียวสี่คนนะครับ
แม่ไปแล้ว เนี่ยหากับลูกตัวเพีย
<laughs>
ก่อนแล้วยังไงนะ
นะครับเดี๋ยวผมเขาจะทำ
อ๋อ แล้วย้อนบ
นะแบบ
แล้วยังไง
วชลุงเดือดจองไว้แล้ว
ผมไปจองด้วยกันครับมาลองว่า พี่ขอสักตอนนะครับ
เอาครับนี่ครับเหลือสองคนครับ
ก็ไปการได้บ่เลยตุ้ง โอ้ยเราสัตว์
เอา
เอาไปเบิดไปเลย
เอา
นู่น
เอาไปเพียงแต่เบิดเอาเดี๋ยวพูดเดียวแล้ว ดำเนี่ย
นู่นยังไม่หมดไง แม่ครับ คนสุดท้ายจะปิดงานเอง นู่น
หมดแล้วไปดำหุ่นก็ได้ไหม
ผมยัง ตรงที่ไปอยู่
เอาเบิดแล้ว
เย้
เรียบร้อยครับผมให้นี่นะครับ นี่นะครับ ดำง่ายสุด <laughs> ดำง่ายสุด เอาดำให้นั่นอยู่ป่ะพ่อหรือว่าพ่อให้นี่มัน แสดงว่าแค่ให้นี่เลยครับ มื่นไปโลกเก้า
ยังไงมันยังลุกมากผมมาเป็นต้องประดิษฐ์
ยังบ่บ่ายสองมันว่าพอ
เทียมยังมากวะ
อันนี้เอาไว้นี่บนรถไถ อันนี้โปกไว้บ่ โอ้ เดี๋ยวเลิกมากมาดอก
ครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กับเวลา บ่ายโมงเฮ้ย5:32ครับ5 โมงแลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ผมเดี๋ยวรอเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผม เป็นบรรยากาศครับ
กี่กะกันครับ